สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตื่นเช้ามาแบบว่าโลกโซเชียลใน Facebook ในเพจเมียฝรั่งหลาย ๆ เพจที่เราเป็นสมาชิกอยู่เนี่ยนะคะ ก็แบบว่ามีการแชร์สนั่นมากนะคะ เป็นเรื่องราวของเออผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่โพสต์ status ลงไปใน Facebook นะคะ ซึ่งเขาก็ถูกเคลมว่าเป็นคุณหมอนะคะ เราขอเรียกคุณหมอว่าเป็นอ่าดรนางฟ้าแล้วกันเนอะเพราะว่าจากชื่อแท้ที่คุณหมอใช้บน Facebook นะคะ ก็มีความหมายว่านางฟ้านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอ่านอ่า status ของคุณหมอนะคะ ที่คุณหมอโพสต์ในวันที่ เจ็ด ตุลานะคะ เวลาบ่ายสองค่ะ คุณหมอนะคะก็ตั้ง status ใน Facebook ของตัวเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ได้ข่าวว่าถูกลบไปแล้วนะคะ อาจจะลบแบบว่า <laughs> อาจจะทนกระแสแบบว่าแรงด่าจากเมียฝรั่งไม่ไหวนะคะ ถึงกระทั่งต้องแบบว่าปิด Facebook หนีไปเลยนะคะ แต่เราก็ไปแอบส่องอยู่นะ เออเราไปแอบส่องทันอยู่นะคะ เนี่ยนะคะก็เป็น status ของคุณหมอนะคะ เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังนะ คุณหมอโพสต์อ่า status เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แพ้ปลวก โอ้สงสัย Google มันมันแปลไม่เป็นนะ แพ้ปลวกนะคะ แล้วก็เครื่องหมายตกใจ Oops We don't understand why foreigner always take ugly Thai girl. Do they have eyes or brain? ninety-nine percent foreigners take Thai girl Thai people won't take, and we think, ew, ugly. <laughs> ขอขำแป๊บหนึ่งนะคะ คือแปลว่าอะไรคะ เดี๋ยวเราจะแปลให้ฟังเนาะอ่า Google มันก็แปลให้อัตโนมัติเนาะบน Facebook แต่ว่ามันไม่ค่อยแบบว่า make sense เท่าไหร่นะคะ แพ้ปลวก oops เราไม่เข้าใจว่าทำไมชาวต่างชาติมักชอบสาวไทยอัปลักษณ์ หรือว่าพวกเขามีตาสมองหรือ Google ก็แบบแปลไม่ได้สับนะคะ คือภาษาคนก็คือคุณหมอก็จะบอกว่าแบบฝรั่งมีตาไหมมีสมองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของชาวต่างชาติเนี่ยที่มาเอากับผู้หญิงไทยเนี่ย ก็จะเอากับผู้หญิงไทยที่คนไทยด้วยกันเขาไม่เอานะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบหน้าตาอัปลักษณ์นะคะอู้ <laughs> แรงนะคะคุณหมอค่ะนะคะเราอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะคุณหมอหนึ่งแล้วนะคะ ninety-nine percent of foreigners นะคะ คุณหมอคะคุณหมอไม่ทราบไปเอาสถิติมาจากไหนคะคุณหมออ่าเป็นนับมาจากไหนนะคะช่วยอ้างอิงด้วยนะคะ เป็นคุณหมอควรจะมีความอ่าน่าเชื่อถือนะคะ ไม่ใช่กล่าวอะไรลอยๆนะคะ ซึ่งเราคิดว่ามันอ่ามันมันไม่เป็นความจริงนะคะมันมันเชื่อถือไม่ได้ค่ะ ไม่มีแหล่งอ้างอิงนะคะ คุณหมอก็พูดลอยๆเนาะแล้วก็ อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะคุณหมอคะคุณหมอเนี่ยก็เป็น หน้าตาแบบสะสวยนะ คือเราเห็นจากรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปสองรูปที่ใน status ที่คนแคปมาแชร์เนาะ คุณหมอคะคุณหมออาจจะเป็นคนที่สวยนะคะ ถ้าเรามองคุณหมอในในโลกของสาวไทย คุณหมอก็ถือว่าเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่มีความสวยงามค่ะ beautiful ค่ะแบบสเปคแบบหาผัวไทยได้สบายค่ะ หน้าขาวๆคางแหลมๆนะก็เป็นอะไรที่คนไทยมองว่าสวยค่ะ เราไม่เถียงค่ะ แต่คุณหมอคะ หนูมีเรื่องอยากจะบอกคุณหมอค่ะ <laughs> คุณหมอสวยนะคะ คุณหมอสวยในระดับประเทศค่ะ เพราะว่าคุณหมอสวยแค่ในประเทศไทย เมื่อไหร่ที่คุณหมอออกจากประเทศไทย คุณหมอไม่สวยค่ะ Why? You too pale นะคะ Your face is too white ค่ะคุณหมอนะคะ คุณหมอขาวเกินไปค่ะ คุณหมอแลดูไม่ healthy นะคะคุณแลคุณหมอแลดูสุขภาพไม่ดีนะคะ คุณหมออาจจะสุขภาพดีก็ได้แต่ว่าเราดูจากภาพโปรไฟล์ของคุณหมอนะคะ ที่ผ่านการใส่ฟิลเตอร์มาแล้ว สามแสน ฟิลเตอร์นะคะ คุณหมอปรับแสงได้แบบขาวมากค่ะนะคะ ฝรั่งมองหรือชาวต่างชาติมองก็มองว่าคุณคุณหมอเนี่ยขาวนะคะ ผิวแลดูไม่แบบไม่ใช่สเปคฝรั่งนะคะ แต่สำหรับคนไทยคุณหมอสวยนะคะ แต่เราจะบอกอย่างนี้ค่ะคุณหมอในฐานะผู้หญิงไทยแล้วก็เป็นเมียฝรั่งคนหนึ่งที่แต่งงานกับอ่า foreigner นะคะคุณหมอ เรายอมรับนะคะว่าสำหรับคนไทยสำหรับประเทศไทยแล้วเราเป็นคนไม่สวยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เราไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวนะคะ ที่ไม่สวยในประเทศไทยนะคะ เราเชื่อว่าผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนที่แต่งงานกับสามีฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเราเป็นคนไม่สวยในสายตาของคนไทย ซึ่งเราไม่เถียงค่ะ แต่คุณหมอคะ หนูมีเรื่องอยากจะบอกคุณหมอค่ะ เราไม่สวยในระดับประเทศค่ะ แต่ว่าเราสวยในระดับ international ระดับสากลค่ะคุณหมอ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเดินทางไปต่างประเทศไปหลายๆประเทศนะคะ ในหลายๆประเทศบนโลกนี้นะคะ เขามองว่าผู้หญิงไทยที่สีผิวแบบว่า สีผิวแบบผิวสีแทน ผิวสีน้ำผึ้งแบบนี้คือ beautiful นะคะสำหรับคนไทยจะมองว่าเป็น ugly ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าประเทศไทยก็เป็นแค่ประเทศแบบประเทศเดียวนะคะ ที่มองว่าเรา ugly แต่ว่าเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศไปในหลาย ๆ ประเทศมีอีกประเทศแบบเยอะแยะมากมายบนโลกนี้นะคะ ที่เขามองว่าเราแบบ beautiful นะคะ เพราะฉะนั้นเมียฝรั่งขาคุณอย่าทำให้ความคิดเห็นหรือว่า status จากผู้หญิงคนเดียวมาทำให้พวกคุณมี bad day นะคะนอกจากนั้นนะคะคุณหมอคือเราอยากจะบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากเลยนะคุณหมอทำไมคะเราไม่ต้องทา บี บี ค่ะ ถ่ายรูปมาเราก็ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ สามแสน ฟิลเตอร์เพื่อให้หน้าเราดูขาวนะคะ แล้วก็ฝรั่งใช่ไหมคะเขามีการไปฉีด fake tan ไปนอนอาบแดดเพื่อที่จะให้ได้สีผิวอ่าน้ำผึ้งเหมือนเราแต่เราไม่ต้องทำอะไรค่ะตื่นมาก็แบบสวยๆโชคดีมากนะคะแบบคนเป็นแบบร้อยล้านพันล้านบนโลกนี้นะคะ ที่เขาแบบ jealous นะคะคือแบบอิจฉาในสีผิวของผู้หญิงไทยนะคะแบบทำไมเกิดมาก็สวยเลยไม่ต้องทำอะไรอุ้ยน่าอิจฉามากเลยค่ะคุณหมอ หมอบอกว่าเมียฝรั่งเนี่ยก็เป็นพวกที่แบบว่าคนไทยด้วยกันไม่เอานะคะ ก็เลยบอกคุณหมอว่าเราไม่ใช่คนที่คนไทยด้วยกันไม่เอานะคะ เราไม่เอาคนไทยค่ะใช่ไหมคะคือคุณหมอจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะคะ คุณหมอถ้าคุณหมอรู้สถิตินะ ถ้าคุณหมออยู่ในสังคมเมียฝรั่งนะ เมียฝรั่งจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่เขาแต่งงานกับสามีฝรั่งเนี่ยเขาก็ผ่านการแต่งงานจาก ผ่านการแต่งงานกับคนไทยมาก่อนนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วนะคะว่า you are wrong นะคะ คือไม่ใช่คนไทยไม่เอา เมียฝรั่งคนไทยเอาค่ะ แต่ว่าพวกเขาตัดสินใจที่จะไม่เอาคนไทยอีกต่อไปค่ะคุณหมอ get นะคะ เมียฝรั่งคะอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียด อย่าไปคอมเมนต์แรงด่าคุณหมอเลยนะคะ คือเราเอ่อเราพิจารณาแล้วก็เราเอ่อเราดูจากสถานการณ์แล้วนะคะ จาก status ที่คุณหมอพูดว่าแบบแพ้ปลวกอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าคุณหมอนางน่าจะนกค่ะ นกแปลว่าอะไรคะ คือผู้ชายเขาไม่เอาพูดง่ายๆก็ประมาณนี้แหละค่ะประมาณว่าแบบ แล้วก็ไปจากการไปแอบส่องสำรวจดูเฟซของคุณหมอนะคะ คุณหมอก็มีเพื่อนนะคะ มี friend ใน Facebook เนี่ยเป็นชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็นั่นแหละก็อาจจะเป็นให้เราเดาสถานการณ์อาจจะเป็นเพราะว่าผู้ชายอาจจะไปอาจจะเลือกคนที่หน้าตาไม่ดีหรือว่าหน้าตาที่คุณหมอคิดว่าปลวกเนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เลือกคุณหมอ คุณหมอก็เลยอาจจะนกนะคะ คุณหมอก็เลยแบบว่าอาจจะคับแค้นข้องใจอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยฉันสวยขนาดนี้ทำไมไม่เลือกฉันไปเลือกอีปวกอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอคะลำดับหนึ่งนะคะ อันดับแรกเลยถ้าไม่อยากนกนะคะ เลิกใส่ฟิลเตอร์สามแสนฟิลเตอร์ทำให้โปรไฟล์ขาวขนาดนี้ค่ะ มันขาวเกินไปค่ะคุณหมอ ถ้าคุณหมออยากมีสามีฝรั่งหรือว่าชอบฝรั่งนะคะ เราดูจากเบ้าคุณหมอแล้วเนี่ยคุณหมอจริงๆแล้วคุณหมอเป็นคนสวยนะ คือเราไม่รู้ว่าผิวที่แท้จริงยังไงเป็นยังไง แต่ว่าดูจากรูปที่แบบไม่ใช่รูปโปรไฟล์อะไรเงี้ย หน้าตาคุณหมอก็คมเข้มอารมณ์แบบเหมือนใบเตยอาสยามอะไรอย่างเงี้ยเลยนะนั่นคุณหมอเป็นคนผิวเป็นคนแบบเขาโครงเบ้าแบบสวยนะ เออแต่ว่าจากรูปโปรไฟล์ที่เราเห็นอะ ไม่ได้หรอกค่ะคุณหมอไม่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 ผ่านค่ะ แล้วก็ก่อนจะไปนะคะคุณหมอ คือเราอยากจะบอกคุณหมออย่างนี้นะคะคุณหมอ It's not a Thai guy didn't take us, we didn't take Thai guys. Get ไหมคะ คุณหมอแปลออกใช่ไหมคะ เอาอีกครั้งนะคะ It's not the Thai guy didn't take us.
We didn't take Thai guy.
โอเคนะคะ Bye.